เอา มานะครับ อาหารเสริม อาหารเสริมมาแล้ว มาเด้อ เด้อ ฮู้จักว่าอาหารเสริมสิมานะพี่น้อง ฟ้าวแล่นมานำ ยังบ่ฮอดอยู่ ถึกแล้วนะ อย่าบอกก่อน อาหารเสริมคือต้นกล้วยสับนะครับผม ต้นกล้วยสับ ต้นกล้วยสับ ควายก็ชอบ วัวก็ชอบ อ้าว เฮาก็สิผสมรำจักหน่อยนะครับ <laughs> เอ้ย พังมาดีละ อาหารเสริม กินดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง กินดี แซ่บ